Must Be Movie สวัสดีครับ วันนี้เราพูดคุยเกี่ยวกับหนังที่ถือว่าเป็นตัวเต็งรางวัลออสการ์อย่าง Poor Things โดยก่อนเข้าไปดูเนี่ยผมทราบมาเบื้องต้นครับว่าหนังเรื่องนี้เอมมา สโตนแกเล่นถึงจริงๆครับ แถมหนังเรื่อง Poor Things ที่เข้าฉายในบ้านเรายังมีการกำหนดเรทอายุของผู้เข้าชม ต้องอายุมากกว่า 20 ปีขึ้นไปเท่านั้นครับ และผมก็อายุเกิน 20 แล้ว เพราะฉะนั้น Poor Things ถือเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญที่ผมตั้งใจเข้าไปดูครับ โดยนอกจากเอมมา สโตนแล้ว Poor Things ยังขนทัพนักแสดงมาไว้อีกเพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นมาร์ค รัฟฟาโลในบทของดันแคน วอร์เดนเบิร์กครับ วิลเลียม เดโฟในบทของด็อกเตอร์กอสวิง แบ็กสเตอร์ แค่ได้ยินชื่อ 3 คนนี้ผมก็ตัดสินใจไปดูได้อย่างไม่ยากครับ โดย Poor Things จะเริ่มเล่าจากเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งครับ ที่เธอเนี่ยตัดสินใจกระโดดลงมาจากสะพาน เพื่อปลิดชีวิตตัวเองในขณะที่เธอกำลังตั้งครรภ์อยู่ครับ จนกระทั่งมีชาวบ้านคนหนึ่งไปเห็น และได้นำร่างของเธอเนี่ยไปส่งต่อให้ด็อกเตอร์กอสวิน แบ็กสเตอร์ ตัวละครที่เป็นทั้งหมอและนักวิทยาศาสตร์ในคนเดียวกันครับ ซึ่งตัวละครนี้ก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการตัดเปลี่ยนอวัยวะต่างๆของสิ่งมีชีวิตครับ โดยด็อกเตอร์แบ็กสเตอร์เนี่ยได้ทำการทดลองที่จะชุบชีวิตหญิงสาวคนนี้ขึ้นมาอีกทีครับ และวิธีที่แกเลือกก็คือ การปลูกถ่ายสมองของเด็กไปไว้ในหัวของผู้ใหญ่ครับ โดยเธอเองก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยใช้ชื่อว่าเบลล่าแบ็กสเตอร์ครับ เธอเองก็อยู่ในความดูแลของดร.กอสวิงแบ็กสเตอร์ โดยด็อกเตอร์ก็ดูแลเบลล่าเป็นอย่างดีครับ ประดุจเหมือนลูกสาวคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ และแน่นอนครับว่า เบลล่าที่เพิ่งตื่นขึ้นมาเนี่ย ทุกๆอย่างก็เหมือน restart เริ่มต้นใหม่ครับ เริ่มต้นใหม่ในการเรียนรู้ เริ่มต้นใหม่ในการเติบโตครับ และนอกจากนั้นเบลล่าก็จะได้พบเจอกับตัวละครหลายตัวละครด้วยกันครับ และหนึ่งในตัวละครสำคัญก็คือตัวละครของคุณมาร์ค รัฟฟาโล ตัวละครที่มีชื่อว่าดันแคน เวเดนเบิร์ก ตัวละครที่ถือเป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนแปลงของเบลล่า แบ็กสเตอร์เลยก็ว่าได้ครับ และนี่ครับคือจุดเริ่มต้นของการประจนภัยและการเติบโตของเบลล่า แบ็กสเตอร์ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้ ผมแนะนำให้เข้าไปดูในโรงหนังครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน เอาละครับ มาฟังความรู้สึกหลังดู Poor Things กันบ้างนะครับ เหมือนเช่นเคยครับ ผมอาจจะขอแบ่งการรีวิวออกเป็น part ๆนะครับ โดย part แรกที่ผมจะพูดถึงก็จะเป็นเรื่องของตัวละครแล้วก็นักแสดงนะครับ สำหรับ Poor Things แล้ว นักแสดงที่ถือว่าเป็น MVP ของเรื่องนี้เลยก็คงหนีไม่พ้นเอมมา สโตนจริงๆครับ เพราะว่าในบทของเบลล่าแบ็กสเตอร์เนี่ย เอมมา สโตนเนี่ยสามารถถ่ายทอดมันออกมาได้อย่างแนบเนียนไร้ที่ติครับ ไม่ว่าจะเป็นบริบทที่มีความคิดเป็นเด็ก หรือแม้แต่กระทั่งการพัฒนาของตัวละคร ที่ทำให้เราคนดูเนี่ยเห็นแล้วรู้สึกได้ว่าตัวละครมีการพัฒนาไปพร้อมกับนักแสดงจริงๆครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วผมกล้าบอกเลยครับว่า รางวัลออสการ์อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ โดยนอกจากนี้ตัวละครอื่นก็ดีไม่แพ้กันครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครดันแคนเวเดนเบิร์ก ตัวละครของคุณมาร์ค รัฟฟาโลเนี่ยผมคิดว่าเขาทำมาให้ใกล้เคียงกับความเป็นมนุษย์ธรรมดามากที่สุดครับ ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้น เพราะว่าตัวละครนี้นอกจากจะทำหน้าที่เสริมตัวละครของคุณเอมมา สโตนแล้ว ดันแคนเวเดนเบิร์กยังทำหน้าที่เป็นตัวละครที่เผยแง่มุมของความต้องการที่ไม่สิ้นสุดของมนุษย์ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิเลสตัณหา หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของความรู้สึก ก็ถือว่าถ่ายทอดออกมาได้ดีครับ ส่วนตัวละครของคุณวิลเลียม เดโฟเนี่ยผมคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ เพราะว่าเราดูหน้าตาแกแล้วเนี่ยน่ากลัวใช่เล่นครับ แต่เชื่อผมเถอะครับว่าตัวละครนี้สามารถถ่ายทอดมุมของความรู้สึกอ่อนโยนออกมาได้อย่างมีเหตุและมีผลครับ เพราะฉะนั้นใน part ของตัวละครผมให้ผ่านเลยครับ และใน part ที่ 2 ผมอยากจะพูดถึงพล็อตและเนื้อเรื่องครับ สำหรับ Poor Things แล้วเนี่ยก่อนที่ผมจะเข้าไปดูเนี่ยได้มีการหาข้อมูลเบื้องต้น เกี่ยวกับเรื่องของเนื้อเรื่องครับ ว่าหนังจะไปในทิศทางไหน หนังจะเล่าเรื่องอะไร ก็ต้องยอมรับตรงๆเลยครับว่าสำหรับผมแล้วมันอาจจะไม่ได้มีความน่าสนใจสักเท่าไหร่ ในใจก็แอบกลัวครับว่ามันจะน่าเบื่อ แต่พอได้เข้าไปดูครับที่ผมคิดไว้คือผิดถนัดเลยครับ หนังเองมีความเรียบง่ายก็จริงครับ แต่ความเรียบง่ายเนี้ยมันดันไปบวกกับองค์ประกอบของนักแสดงแล้วก็พล็อตครับ มันก็เลยทำให้เรามีความสนใจและอยากจะเรียนรู้ไปพร้อมกับตัวละครอย่างเบลล่าครับ และในการเรียนรู้ในครั้งนี้หนังยังหยิบเอาการใช้ชีวิตปรัชญาต่างๆ และนั่นรวมไปถึงมารยาทและฐานะทางสังคมอีกด้วยครับ ฟังมาถึงตรงนี้ก็อย่าเพิ่งตกใจครับว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ดูแล้วเครียดนะครับ เพราะว่า Poor Things เนี่ยผมมองว่ามันเป็นหนังที่มีความตลกเฉพาะตัวครับ ซึ่งตลกแบบนี้เป็นตลกแบบธรรมชาติ ที่ผมเองนั่งดูก็ยังอมยิ้มแล้วก็อดขำไม่ได้ครับ และนี่ก็ถือเป็นพล็อตและจุดเด่นของเรื่อง Poor Things เลยก็ว่าได้ครับ มาถึง part สุดท้ายนะครับ โดยภาพรวมสรุปเนี่ยผมถือว่า Poor Things เป็นหนังที่มีคุณภาพเรื่องหนึ่งเลยครับ ทั้งในแง่ของการแสดง ในแง่ของบท และก็ในแง่ขององค์ประกอบภาพรวมครับ และผมเชื่อว่าทีมงานในเรื่องนี้ค่อนข้างจะใส่ใจรายละเอียดมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ costume ของเบลล่าแบ็กสเตอร์ตัวเอก ที่ถูกออกแบบมาให้มีรูปแบบที่แปลกและแตกต่างกับคนอื่นๆที่อยู่ในฉากครับ ถ้าเพื่อนๆลองไปสังเกตดีๆจะพบเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนครับ ทั้งในเรื่องของสีหรือว่าการดีไซน์ นั่นมันก็เลยทำให้ผมตีต่างเอาเองครับว่า นี่อาจจะเป็นการที่ทีมงานเนี่ยตั้งใจทำให้เราเห็นครับว่าเบลล่าเนี่ยเป็นคนที่พิเศษและไม่เหมือนกับคนอื่นครับ ซึ่งความน่าสนใจตรงนี้มันถูกส่งต่อไปถึงองค์ประกอบภาพรวมของเรื่องของฉากครับ เพราะว่าในช่วงแรกของหนังถ้าเพื่อนๆสังเกตจะเห็นได้ทันทีเลยครับว่า ก่อนที่เบลล่าจะได้ไปสำรวจโลกกว้างนะครับ ฉากที่เขาใช้เนี่ยเขาจะใช้เป็นสีขาวดำครับ นั่นอาจจะทำให้เราอุปมาอุปไมยได้ว่าณช่วงแรกของเรื่องอาจจะเป็นช่วงที่เบลล่ายังไม่ได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ทำให้มุมมองที่มีต่อโลกที่เธอเห็นเนี่ย ถูกแบ่งออกเป็นแค่สีขาวและสีดำครับ แต่หลังจากนั้น โลกของเธอก็เปลี่ยนไปครับ เธอมองเห็นสีที่หลากหลายขึ้น มองเห็นมุมมองที่แปลกใหม่มากยิ่งขึ้น นั่นมันก็เลยทำให้โลกของเธอเต็มไปด้วยสีสันเหมือนในช่วงกลางถึงท้ายเรื่องครับ และสำหรับ Poor Things ผมขอให้เรทคะแนนไว้ที่ 9 เต็ม 10 ครับ แนะนำครับว่าไม่ควรพลาด และที่หลายคนสงสัยครับว่าการกำหนดเรทของผู้เข้าชมต้องมีอายุมากกว่า 20 ปีขึ้นไป สำคัญกับหนังเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน ผมตอบได้เลยครับว่าสำคัญมาก เพราะนอกจากหนังเรื่องนี้จะมีฉากเซ็กที่ค่อนข้างเยอะพอสมควร และนอกจากนั้นยังมีการเปิดเผยให้เห็นอวัยวะภายในต่างๆด้วยครับ แค่นี้ก็คงจะชัดเจนแล้วใช่ไหมครับ ว่าทำไมหนังเรื่องนี้ต้อง 20 ปีขึ้นไปครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีโอกาสได้เข้าไปดูแล้ว อยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างนี้เลยนะครับ และก่อนจะลาจากกันไป ผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Must Be Movie ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องไปก่อน คลิปหน้าจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับหนังเรื่องอะไร ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ